ว้าว วารุตาเจอแจ็คพอตเต็มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห นี่ค่ะ สามบาท สามบาท เก้าบาท สามบาท แจ็คพอตของวารุตามุมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนกับเช่นทุกๆวันนะคะ เราก็ออกไปเก็บขวดค่ะ มาค่ะ ไปเก็บขวดด้วยกัน ใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ แล้วก็เอาถุงมาด้วยค่ะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ วันนี้ก็ขอให้วารุตากับแฟนได้เจอแจ็คพอตรัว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  นี่คือ ตะกร้าไว้ใส่ใบไม้นะคะ คนก็เริ่มเอา ใบไม้เอาที่เศษตัดกิ่งไม้มาใส่กันแล้วค่ะ วารุตาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอีกนะคะ ตอนนี้ขาวแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้จะซ่อมอะไรอีกแล้ว แฟนบอกว่าฉันเบื่อเหลือเกินแล้ว ซ่อมตลอดขุดตลอด ข้อเสียของการมีอะไรอยู่ใต้ดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นไฟเป็นท่อแก๊ส เขาก็ต้องขุด พอขุดแล้วก็จะกั้น คือบนดินและใต้ดินทุกอย่างมันก็มีข้อดีและข้อเสีย ใต้ดินคือความเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่คือ ไฟจราจรที่เขามาติดตั้งเอาไว้แสดงว่าเขาจะต้องปิดถนนอีกแล้วค่ะ คือปิดซีกหนึ่งแล้วก็เปิดใช้อีกซีกหนึ่ง ไม่รู้ว่าทำอะไรกันอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ การที่เรามีสายไฟใต้ดินมันก็มีข้อดี ข้อดีคือความเป็นระเบียบเรียบร้อย ต้นไม้เราก็เวลาเขาโตขึ้นก็ไม่ไปเกี่ยวกับสายไฟ แล้วก็ ส่วนข้อ ข้อเสียนั่นก็คือเวลาที่เขาเสียเราต้องขุดถนนหมดเลยนะคะเนี่ย ขุดรื้อออกมา แล้วทุกอย่างมันก็ไม่สะดวกแน่นอนเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าสายไฟลอยขึ้นไปข้างบนแน่นอนค่ะ ติดต้นไม้เราต้องตัดต้นไม้เพื่อที่จะให้สายไฟเขาอยู่ได้ แล้วก็การ เปลี่ยนแปลงแก้ไขก็ง่ายการจราจรก็ไม่ติดมากเหมือนกับ สายไฟที่ฝังอยู่ใต้ดินค่ะ เราก็ ทุกอย่างค่ะมันก็มีข้อดีข้อเสีย ไปกันค่ะ วันนี้ไปลุ้นไปลุยกับเราด้วยกัน เมื่อพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างเงียบเหงาทีเดียวเลยค่ะ เราก็หวังว่า น่าจะมีวันที่แดดร้อนๆให้เราอีกสักหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสในการเก็บขวดแจ็คพอตแบบรัวๆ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  รอบแรกเราขอไปส่งก่อนนะคะ วันนี้เรามีแต่ขวดล้วนๆเลยค่ะ ใครเอาขนมปังมาทิ้งอีกแล้วคะเนี่ย เสียดายจัง ใครทำสามบาทแตกคะนี้ ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ โอ้ยนี่คือโซฟาค่ะ ยังใหม่เลย สองตัว โอ้โห ยังใหม่มากเลยค่ะ ใครอยากได้ขนกันไปเลยนะคะ ขนไปเลยค่ะ อย่างสวย อย่างสวย โอ้ยให้ดูนะคะ ยังกับของใหม่เลยค่ะ เห็นแล้วเสียดายจริงๆเลยค่ะ ของที่นี่ ถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ วารุตาขนแล้วค่ะ อยู่ที่นี่ขนไม่ได้ ของมันเต็มค่ะ วารุตาได้สองยูโรสิบเซนต์ไปรีบไปขึ้นเงินที่แคชเชียร์เลยค่ะ สองยูโรสิบเซนต์อยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้แปดสิบบาทอยู่ในกำมือ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ว้าว วารุตาเจอนี่ค่ะสามบาท มุมนู้นอีกสามบาทหกบาทขอเก็บก่อนค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะ ขอให้วารุตาเจอแจ็คพอตรัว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  เมื่อกี้ตอนที่ไปส่ง ขวดนะคะ เราก็เห็นมีคนเก็บขวดหน้าใหม่เหมือนกันค่ะ เธอเอามาส่งก่อนล่วงหน้าเราแล้วค่ะ จะอย่างไรก็ตามวารุตาก็จะเจอแจ็คพอตรัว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  ชายหนุ่มแกว่งกระเป๋าไปมา ยังไม่ได้สักขวดเลยละสิท่าเนี้ย ตอนนี้วารุตาอยู่ที่ลานจอดรถ จะมีให้วารุตาไหม ไม่มี ไม่มีค่ะ สถานีต่อไปของวารุตานั่นก็คือป้ายรถเมล์โอ้โห ยังไม่ไปไม่ถึงป้ายรถเมล์ก็มีวารุตาขอแวะครึ่งทางก่อนค่ะนี่ค่ะสามบาท ลุยกันต่อเลยค่ะ วารุตาก็หวังว่าจะมีผู้ชายใจดีมาวางขวดไว้ให้วารุตานะคะ ขอดูนิดนึง โอ้ยผู้ชายใจดียังไม่มีมาเลยค่ะ ดูมุมนี้อีกหน่อย ก็ไม่มี สามียืนรออยู่ข้างหน้าค่ะ
Was ist denn los, ne? Ach so, warte mal, ich bin.
สามีเข้าไปในร้านค่ะ จะไปซื้อยาสีฟัน ฤดูใบไม้ร่วงเขาเริ่มประดับกันแล้วค่ะ จะมีฟักทอง มีลูกกระทกรกค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  เมื่อกี้แฟนบอกว่าเธอเห็นคุณยาย เขาเดินผ่านมาไหมอะ นั่นแหละคุณยายเขาเดินเก็บขวดไปหมดแล้วว่างั้นเธอ บอกไม่เป็นไรยังไงเราก็ยังได้เจอ เราต้องได้เจอเพราะว่าวารุตาว่าเราต้องเจอแจ็คพอตรัวรัวรัวค่ะ ว้าววารุตาเจอเก้าบาทมุมนี้ขอเก็บก่อนค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ริมแม่น้ำรัวนะคะ วันนี้วารุตาออกไว ครึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแต่ยังไม่สนิท ฉะนั้นเราก็ต้องรีบกันแล้วค่ะ ไฟเขียวแล้วค่ะลุยกันเลย บรรยากาศยังมืดไม่เท่าไหร่ ลุยกันเลยค่ะ ผู้คนก็มีไม่เยอะนะคะ ลมหนาวเริ่มพัดเข้ามา กระทบตัวเราเบาๆแล้วค่ะ เหมือนจะบอกให้รู้ว่าความหนาวกำลังจะย่างเข้ามาแล้วนะ นั่นก็หมายถึงว่าขวดของเราที่จะมีก็จะน้อยลงด้วย แล้วก็วันเวลาที่เราจะได้มาเยือนริมแม่น้ำรัวก็จะเหลือน้อยลงไปด้วยค่ะ ตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสมาที่นี่เราก็จะมาจนกว่าเราจะมืดจนกว่าเราจะมองไม่เห็นขวดจนกว่าเราจะมาไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้เราเจอคุณยายอีกท่านหนึ่งนะคะ เธอก็เดินสวนทางไปกับเรา แสดงว่าเส้นทางนี้ ที่อยู่บริเวณนี้ก็คงจะไม่มีให้เก็บแล้วค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องมุ่งหน้าไปที่ริมแม่น้ำอย่างเดียวเลยค่ะ ชายหนุ่มเลี้ยวแล้วค่ะ ความหวังของเราก็อยู่ที่ริมแม่น้ำรัว ขอให้วรุตาได้เจอแจ็คพอตรัวๆรัวๆนะคะ อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ก็ไม่ร้อนสักเท่าไหร่เป็นอุณหภูมิที่กำลังสบายสบายทีเดียวเลยค่ะ เมื่อไม่ร้อนมากก็หมายถึงว่าจำนวนผู้คนที่กระหายน้ำกระหายเบียร์ก็จะน้อยลงไปด้วย แต่อย่างไรก็ตามผู้คนก็ยังคงดื่มเหมือนเดิมค่ะ ไปกันค่ะ มาลุ้นกันที่ นี่ด้วยกัน วารุตาเจอพระจันทร์ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะท้อนลงสู่ผืนน้ำ สวยจริงๆเลยค่ะ เราแวะมาดูใต้ต้นแอปเปิล จะมีใครมานั่งแล้วก็ทิ้งขวดไว้ให้เราบ้างไหม ชายหนุ่มมองซ้ายมองขวาเขาบอกว่าเธอ มันไม่มีว่าอย่างนั้น สามีเก็บแล้วค่ะ สามบาท ว้าว ขอให้วารุตาเจอแจ็คพอต โอ้นี่ค่ะ เก้าบาท สุดยอด ว้าว วารุตาเจอแจ็คพอตเต็มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห นี่ค่ะ สามบาท สามบาท เก้าบาท สามบาท แจ็คพอตของวารุตามุมนี้ค่ะ เมื่อกี้แฟนก็ได้สามบาทเหมือนกัน เริ่มเอาหมวกขึ้นหัวอีกแล้วค่ะ เนื่องด้วยว่ายุงค่ะ แต่วันนี้ยุงน้อยกว่าวันก่อนๆเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันใต้ต้นไม้ใหญ่นี้สักหน่อยค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตนะคะ แฟนบอกว่าหญ้ามันสูงเกินไปแล้วเธอ บางครั้งฉันก็มองไม่เห็นว่าอย่างนั้น โอ้ย โอ้โหย แจ็คพอตเก้าบาท อีกเก้าบาทมุมนี้สิบแปดบาทแจ็คพอตค่ะ ชายหนุ่มควานหาในความมืดไม่มีค่ะ เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะเจอกระป๋อง โอ้ยดีใจมากๆเลยค่ะ ได้กระป๋องสี่ใบนี้ก็คือหนึ่งยูโรก็สามสิบแปดเกือบสี่สิบบาทแล้วนะคะ วารุตาเจอแจ็คพอตอีกแล้วค่ะ วันนี้ไม่คิดไม่ฝันจริงๆ นี่คือสี่ขวดเต็มเลยค่ะ เก็บเลยจ้าสามีเก็บเลย พระจันทร์กำลัง ฝ่าฟันกับก้อนเมฆค่ะ ช่างเป็นบรรยากาศที่แสนโรแมนติกมากๆเลยนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดเอากระป๋องที่เราได้นี้ไปคืน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า เราจะได้รอบนี้สักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้เราแปลกใจมากๆเลยค่ะ ไม่มียุง ไม่มียุงเลยค่ะ พระจันทร์สวยเหลือเกิน ในความมืดมิด ถึงแม้ว่าแสงของพระจันทร์จะไม่สว่างสักเท่าไหร่ แต่เขาก็สามารถนำทางให้เราได้เห็นทางเดินได้นะคะ วารุตาได้มาเต็มเลยค่ะ เมื่อกี้ เจอคนใจดีเขาให้วารุตามาตั้งหลายขวดแถมกระป๋องด้วยค่ะ วันนี้วารุตาโชคดีมากๆเลยค่ะ เดินไปส่งกันนะคะ มาเป็นเพื่อนเราด้วยกันนะคะ บรรยากาศแบบนี้มืดแล้วก็ลมหนาวก็พัดมาแล้วค่ะ ชายหนุ่มยืนอยู่ข้างหน้านี้เองค่ะ เรากำลังเดินมุ่งหน้าไปที่ห้างค่ะ ของแฟนหนึ่งถุงเต็มของวารุตาก็เต็มค่ะ ว้าว วารุตาเจอเก้าบาทมุมนี้ขอเก็บก่อนเลย ว้าว วารุตาเจออีกห้าบาทขอเก็บก่อนค่ะ เจอแจ็คพอตรัวๆแบบนี้สุขใจจังเลย ของแฟนเต็มของวารุตาล้นแล้วค่ะนี่ค่ะ ล้นล้นล้น ร้านนี้เป็นร้านขายไอศกรีมนะคะ ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ เขาจะเปิดขายจนถึงสามทุ่มกันเลยทีเดียว ใกล้ถึงห้างแล้วค่ะ มีบางท่านสงสัยบอกทำไมไม่เอารถไปจอดที่ใกล้ริมแม่น้ำรัว คือเขาไม่ไกลนะคะ แล้วเราทั้งคู่ก็ ชอบเดินอยากเดินด้วยค่ะ เดินจาก เอ่อ ร้านห้างนี้นะคะ ไปริมแม่น้ำรัว วารุตาก็ตีว่าประมาณ หกเจ็ด นาทีได้ค่ะ ประมาณนั้น ไปค่ะ ถึงห้างแล้ว เข้าไปส่งกันเลย มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้รอบนี้สักเท่าไหร่คะ รุตาได้สองยูโรเก้าสิบสองเซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาอีกยี่สิบห้าเซนต์รีบไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ สามยูโรยี่สิบเซนต์อยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ วารุตามาให้ดูแฟชั่นนะคะ นี่ เสื้อ กันหนาว ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดห้า ยูโร ตีเป็น เงินบ้านเราก็ประมาณ แปดพัน แปดพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ แปดพัน บาท ส่วนเสื้ออีกตัวก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า ยูโร นั่นก็ประมาณ สี่พัน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นเสื้อข้างในตัวละ ห้าสิบ ยูโร ก็ประมาณตัวละ สองพัน อือหื ม ตั้งเซตนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ ก็คงเป็นหมื่นเลยค่ะ ส่วนตัวอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะ วารุตามีสิทธิ์ได้เพียงแค่มองอย่างเดียวค่ะ สิทธิ์ซื้อไม่มีค่ะ สิทธิ์ของวารุตาอยู่ที่ตลาดนัดเท่านั้นเองค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะ เสื้อผ้าตลาดนัด ก็สำหรับวารุตาก็ถือว่าเป็น เอ่อ เหมาะเหมาะกับเราแล้วค่ะ ราคาไม่แพง ใส่แล้วก็ดูดีเหมือนเสื้อผ้าราคาแพงเลย ดีใจจังค่ะ ที่เราจ่ายน้อย แต่เราก็มีสิทธิ์สวยเหมือนกับคนที่เขาซื้อเสื้อผ้าแพงๆใส่กันค่ะ ก็ ดีใจดีใจค่ะ ไปค่ะ ไปลุยกันต่อ ตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะคะ วารุตาไม่เจอขวดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้าน เดี๋ยววารุตาจะสรุปกันเลยนะคะว่าเงินวันนี้ ได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ชายหนุ่มนับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ที่เราได้นั่นก็คือ สี่ยูโรสามสิบเซนต์ สี่ยูโรสามสิบเซนต์นั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท วารุตาได้แบงค์แดงกลับบ้านอีกแล้วค่ะ เย้ โอ้โห อะไรกันเนี่ย วารุตาเจอแจ็คพอตนี้ค่ะ เก้าบาท ก็ดูตัวนี้หน่อยนะคะ โอ้ย วารุตาเจอแจ็คพอตนี้ค่ะ เก้าบาทไม่คิดว่าจะเจอนี้ค่ะ สองกระป๋อง สิบแปดบาทอยู่มุมนี้เลยค่ะ คิดว่าจะไม่เจอกลับเจอรัวๆอีกแล้วค่ะ ดีใจจังเลยอย่างนั้นความหวังของวารุตายังไม่สิ้น บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาเหลือเกินค่ะ มีรถเมล์จอดรอเข้าคิวที่จะไปรับผู้โดยสารค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทสำหรับเราในวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็คุณยาย คุณตา คุณยายสองท่าน ท่านก็เดินกันไปเดินกันมา คือเก็บไปก่อนหน้าเราเรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายวารุตาก็ยังได้เจอแจ็คพอตรัวรัวรัวเหมือนเดิม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ภาวนาให้เราได้เจอแจ็คพอตรัวๆได้เก็บรัวๆพร้อมกับเอาถุงมาช่วยเราใส่ พร้อมกับมาช่วยแบกช่วยหามช่วยเก็บสารพัดน่ารักมากๆเลยค่ะ วารุตากับแฟนก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมื่อกี้แฟนเขานับเงินผิดค่ะ สุดท้ายเราได้ ห้ายูโรยี่สิบเซนต์ค่ะ ห้ายูโรยี่สิบเซนต์นี้ก็ตีเป็นเงินไทย นั่นก็คือ สองร้อย บาท วันนี้วรุตาได้แบงค์แดงกลับบ้านสองใบค่ะ